คลิปนี้ดาจะพาเก็บเห็ดไอ้ GhostPipe เด้อจ้าพี่น้อง เห็ดปะการังนำจ้า
สวัสดีจ้าคู่คน ดาพามาเลาะป่า มาเลาะป่าใหม่พี่น้องจ้า พ้อเห็ดหลากหลายชนิด แต่ว่าดาบ่ได้เก็บหยัง บ่ได้เก็บเห็ดหยังเนาะจ้า
Kunda.
Yes. What do you find?
That's it. Yeah.
It's like a Russula family. สามีพ้อเห็ดเนาะจ้า แต่ว่าอันกะเป็นเห็ดดอกเดียวพี่น้อง ดาว่าเป็นเห็ดน้ำหมากเนาะจ้า ตระกูลรัสซูราเนาะจ้า นี่เนาะจ้าพี่น้องจ้า เป็นเห็ดน้ำหมาก ตระกูลเห็ดน้ำหมากเนาะ พี่น้อง เห็ดที่พ้อหลายที่สุดนี่ คือเห็ดนี่พี่น้อง GhostPipe is everywhere พี่น้องจ้ากำลังเกิดหลายเนาะจ้า ไปไสกะพ้อแม่พี่น้อง จังว่าดาเบิ่งวิดีโอดาว่าเขาเจ้าว่าเป็นเห็ดที่หายากว่า อ้าว หายากจังใด เฮาพ้ออยู่คู่หม่องคู่บ่อนว่าซั่น เบิ่งแน่พี่น้องจ้า นี่ก็เป็นเห็ดเผิ้งเฒ่าเนาะจ้า เห็ดเผิ้งนี่เขาเอิ้นเห็ดเผิ้งเหลืองบ่ ชื่อภาษาอังกฤษดาลืม แต่ว่าเคยเก็บไปกินอยู่เนาะจ้า สายตาก็สอดส่องหาแล้วพี่น้อง ว่าจะพ้อหยัง ต้องหันแม่ใหญ่ฝรั่งมาทักทาย ทักทายตอบแล้วย่างหนีซ้ำแม่ใหญ่นั่นก็ได้ <laughs> แปลกแม่พี่น้อง GhostPipe นี่ หม่องนี้เพิ่นบานแล้วพี่น้อง พาเบิ่งดอกบานเพิ่นเนาะจ้าเนี่ย เนี่ยดอกเนี่ยเพิ่นบานนะเนาะ บานเต็มที่แล้ว เห็นคู่หม่องคู่มอนพี่น้อง เนี่ยกลุ่มหนึ่งเนาะจ้ะ กลุ่มนี้ก็เกิดหลายหลายเบิ่งเนี่ย กอบักใหญ่หนึ่ง กอหน่อยก็มี อ้าย ยุงก็กัด พอยุงเด้อพี่น้อง กอหน่อยก็มี กอใหญ่ก็มีพี่น้อง เลาะไปเนาะจ้า ว่าจะพ้อหยังแน่ พี่น้อง พี่น้องจ๋า เบิ่งในคุ้มนี่งาม คันแม่นเป็นสาวก็กำลังอันตะเอาะอยู่เด้นี่ เบิ่งเนี่ย งามคักเนาะจ้าพี่น้องจ๋า GhostPipe เนาะจ้า GhostPipe พี่น้อง พ้อเห็ดอันนี้เนาะจ้า หลายหลาย ดาออนซอนดาจะเริ่มเก็บอีกแล้วพี่น้อง เก็บไปตากเนาะจ้ะพี่น้องจ้า เฮากินบ่เบิดนาสิตาก แต่ว่าก่อนอื่นดาจะลองกินซะก่อน You have any bag can that I put in? กลุ่มนี้กลุ่มใหญ่พี่น้อง It have a hole in the back, you have to careful. Because it drop out. Yeah, where mushroom and get home. GhostPipe เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ เลาะไปเลาะมานางก็เริ่มหิวแล้วพี่น้อง นางสิเก็บทางนี้พี่น้อง I know, but I just try to pick the beautiful one.
Yeah, there's a bunch of big groups before we get back to town anyway.
I know, but just try to pick far away from you.
Yeah.
That's why. อันนี้งามพี่น้อง มึงในกำลังเกิดก็เยอะแยะ นี่เนาะจ้ะ หม่องนี้ดึงง่ายพี่น้อง เป็นนำดินเนาะ บางหม่องก็ดึงง่าย บางหม่องก็ดึงยาก อันนี้เป็นป่าเลยพี่น้อง พยายามบ่ย่างเหยียบเพิ่น นี่เกิดเป็นป่าเลย นี่เนาะจ้ะ กำลังเกิดสนั่นอยู่พี่น้อง เนี่ย ดอกเพิ่นเฒ่าแล้วก็มีเนาะ ดอกกำลังเป็นหนุ่มเป็นสาวก็มี ดอกกำลังเฒ่าก็มี หลายรุ่นพี่น้อง นี่เนาะจ้ะ หม่องนี้เดี๋ยวเก็บเอาซ้ำนี่ เดี๋ยวไปเก็บเอาข้างหน้าอีกพี่น้อง มานำกัน กลุ่มนี้กลุ่มใหญ่พี่น้อง กลุ่มนี้นางสิลาวเอาเบิดนี่ That's good. มึงเนี่ย ดึงขึ้นมาเบิดฮากเลยพี่น้อง จ่งไว้ดอกหนึ่งพอได้เฮ็ดแนวต่อไป แต่ว่านางบ่อยากเอาฮากเพิ่นไปนำพี่น้อง หักไว้กับนี่ละ บ่คิดว่าเพิ่นสิขึ้นมาแบบนี้เนาะจ้ะ หักเปาะๆ เลย ต้องลุ้นรสชาติพี่น้องว่ารสชาติเป็นจั่งใดเนาะ ก็คือว่านางมนเคยกินเนาะจ้ะ เดี๋ยวกินแล้วสิมาบอกให้ฟังเด้อพี่น้องว่ารสชาติเป็นจั่งใด ทุกคนจ้า ดามาพ้อเห็ดปะการังเนาะจ้ะพี่น้อง เนี่ยเห็ดปะการังเนาะจ้ะ เห็ดปะการังนี่มีหลากหลายชนิดเนาะ ต้องใช้คำว่าเพิ่นว่าเนาะ ต้องเห็ดปะการังที่กินได้ต้องเกิดอยู่ตามต้นไม้ตามขอน บ่แม่นเกิดอยู่ตาจากดิน และตรงปลายของเห็ดปะการังต้องเป็นอันรูปส้อมเด้อจ้า เพิ่นว่า เนี่ย เดี๋ยวดาสิเก็บอยู่พี่น้อง I don't have knife, but I will just grab like that. นี่นะพี่น้อง นี่ ดาสิเก็บที่เพิ่นอันอ่อนเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ จังล้างง่าย เกิดตามดินดาว่าเพิ่นล้างยากเนาะ สาเหตุหนึ่งที่เขาบ่แนะนำให้กินเนาะจ้ะพี่น้อง
Yeah, those over there.
เนี่ย เกิดตามขอนไม้แบบนี้ล้างง่าย แต่ว่านี่ค่อนข้างจะเฒ่าละ This one is a little bit old.
Yeah.
Yeah, so that's quite old. It's okay, I can try this one. It look yummy. Fry them, I guess. So maybe still tasty. นี่นะพี่น้อง อันนี้ก็ค่อนข้างจะเฒ่าแล้วเนาะพี่น้องจ้า แต่ว่าเก็บอยู่พี่น้อง ลองเบิ่ง Seem like it will be yummy. Let's fry. Try them.
We got so much to eat at home we can buy. Let's just eat at home, I guess.
แล้วดามาพ้อเห็ดนี่พี่น้อง เนี่ย เดี๋ยวดาศึกษาเห็ดนี่เบิ่งเนาะจ้ะ ศึกษาเบิ่ง นี่ปุ๊บ <laughs> ว่าสิสักกระเทียมความพี่น้อง ดาก็ขอขอบคุณทุกการรับชมเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้เนาะ เฮ็ดว่าสิเก็บไปกินก็บ่ทันเขาเจ้าซ้ำนี่แหละค่ะ แต่ว่าไปเลาะระเหยเลยชายเนาะ จะกลับมาบ่เหลือซ้ำ ยุงก็กัดพี่น้อง โอเคเนาะจ้ะ ดาขอกบจบวิดีโอคลิปนี้ซ้ำนี่ละ พ้อกันคลิปต่อไปว่าดาสิพ้อหยังเนาะจ้ะ I'm done, say goodbye. Bye bye ทุกคน แล้วพ้อกันใหม่เนาะจ้ะ สวัสดีจ้า